อันนี้เราจะเข้าสู่การส่งคำสั่งเนาะนะครับ เราจะต้องรู้ว่าเราจะซื้อตัวไหนนะครับ ต้องการซื้อตัวประเภทใดก็คือจะเซ็ตห้าสิบไหม หรือว่าจะ จี โอ หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น ยู เอส ดี นะครับ ต้องการซื้ออายุเดือนไหน M Q หรือว่าเป็น U หรือว่าเป็น Z นะครับ ต้องการที่จะซื้อที่สิ้นสุดอายุเดือนไหนก็คือโอเค อันนี้ก็ผมบอกไปแล้วเนาะนะครับ ต้องการที่จะซื้อขายราคาเท่าใดจำนวนกี่สัญญา อ่าอันนี้เรื่องสำคัญนะฮะหนึ่งอย่าคีย์ราคาผิด เพราะว่าผิดอาจจะเกิดการแมทได้เลย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างตอนที่ผมผมส่งราคาให้ดูนะครับกับสองจำนวนกี่สัญญา อันนี้ก็อย่าคีย์ผิดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเบิ้ลหลอดไปเยอะนะครับผมนะฮะลักษณะของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ อันนี้จะอยู่ในตัวของ Contract Size เนาะของเอ่อในตลาด TFEX นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเฟก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ อันนี้ผมอธิบายให้ดูเนาะ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาแค่สาม สามประเภท สามสินค้านะครับ อาจจะมี เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ ก็คือจะเอ่อสองร้อยบาทต่อหนึ่งดัชนีนะครับผม ดัชนีเปลี่ยนไปหนึ่งจุด ลูกค้าจะได้หรือเสียสองร้อยบาทนะครับเอ่อเดือนที่สัญญาสิ้นสุดอายุนะครับ เดือนใกล้สามเดือนติดต่อกันนะครับ และเดือนสุดท้ายของไตรในสามไตรมาสถัดไปนะครับผมเสนอซื้อขายไประดับจากดัชนีนะครับ สเปรด ศูนย์จุดหนึ่ง จุดนะครับ อย่างต่ำนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง จุดนะครับ บวกลบหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ใช้ชำระราคาล่าสุดนะครับ ช่วงที่เปลี่ยนแปลงของราคาสูงสุดในแต่ละวัน ถ้าสมมุติว่ามันจะมีการ circuit breaker เนาะ ถ้าสมมุติวันนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลง สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปิดของวันเมื่อวาน ราคา เอ่อ ตลาดจะหยุดซื้อขาย เอ่อ เป็นเวลา สิบห้า ที อันนี้ circuit หนึ่งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ circuit ที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเปิด circuit แรกนะฮะอันนี้จะเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะครับผมแต่ว่าสอง circuit เนี่ยผมยังไม่เคยเจอเนาะผมจะเจอเคยเจอแค่หนึ่ง circuit circuit เดียว นะครับแต่ว่านักลงทุนทุกท่านผมไม่แน่ใจว่าถ้ามือเก่าๆหรือมือเก่าๆเนี่ยอาจจะเจอไปสอง circuit เลยก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่เคยเจอเนาะเคยเจอแค่ เอ่อหนึ่ง circuit ติดต่อกันสองวัน อ่านะครับอันนี้ผมเคยเจอนะครับก็ช่วงเวลาการซื้อขายนะครับ Pre-opening ก็คืออันนี้ส่งราคามาได้ก่อนนะครับ เก้าโมงสี่สิบห้า เก้าโมง อันนี้จะเป็น เก้าโมงสิบห้า ถึง เก้าโมงสี่สิบห้า เนาะอันนี้เนี่ยจะส่งราคากันเข้ามาได้ก่อน นะครับผมไม่ว่าจะซื้อหรือขายอะไรแต่ว่ายังไม่มีการ match เนาะ ราคาจะ match ก็ต่อเมื่อ morning session ก็คือ เก้าโมงสี่สิบห้า เป็นต้นไป นะครับจะมีการ match เกิดขึ้น นะครับ จนถึงเที่ยงครึ่ง จะปิดก่อนนะครับแล้วก็เปิดอีกทีนึงบ่ายโมง จะเปิดให้ pre-opening อีกทีนึงก็คือบ่ายโมง เอ่อสิบห้า นะครับ แล้วก็เกิดการ match ใน afternoon session เนี่ย บ่ายโมงสี่สิบห้า ไปจนถึงสี่โมงห้าสิบห้าเลย นะครับแล้วก็คือปิดอันนี้ของเซ็ตห้าสิบนะครับนะฮะ ส่วนเอ่อ การถือรวมกันเนาะก็หรือทุกเดือนหรืออะไรเนี่ยก็คือถือรวมกันเกิน จำกัดสถานะไม่เกิน หนึ่งแสน สัญญา นะครับนะฮะ เอ่อ ทำการ การ ซื้อขายวันสุดท้ายนะครับก็คือ ถ้าสมมุติวันนี้เนี่ยเป็น วันทำการสุดท้ายก่อนวันทำการสุดท้ายของเดือนนะครับจะเป็น วันหมดอายุของสัญญาเนาะตัวนั้นเนี่ย จะซื้อขาย กัน สี่โมงครึ่ง ก็คือสี่โมงครึ่งปิด แล้วเขาจะคำนวณราคาเนี่ยในเวลาสี่โมง ห้าสิบห้า จะเป็นราคาที่ใช้ชำระซื้อขายกันในวันนั้น นะครับสำหรับลูกค้าที่มีสถานะถือไว้อยู่ นะครับในเดือนที่ครบกำหนดกำหนดอายุ นะครับ ก็คือจะชำระเป็นเงินสดนะครับ
เปิดบัญชีกันหรือยังจ๊ะ เปิดบัญชีกันหรือยังเอ่ย เปิดบัญชีเล็กๆกับ CAF ไอ ซี น่ารักตะมุตะมิ มีพอร์ตกันหรือยังจ๊ะ สอบถามรายละเอียด โทรมาเลย ศูนย์สอง หกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด หรือเว็บไซต์ caf ดอท co ดอท th แล้วมาเปิดพอร์ตด้วยกันนะคะ